แฟนตั้งตารอ ซุปตาร์รูปหล่อเตรียมบุกไทย งานนี้ฟินแน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมมีรายงานว่าพระเอกดังแดนกิมจิ คิมยองแด เดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อทำงานถ่ายแบบนิตยสาร โดยใช้โลเคชั่นที่ทะเลหัวหิน ล่าสุดมีข่าวให้แฟนๆลุ้นและตั้งตารอกันอีกครั้ง เมื่อ Outer Korea ต้นสังกัดของคิมยองแด รวมด้วย MJ Tone Entertainment ได้ประกาศข่าวการจัดงานแฟนมิทติ้งทัวร์ในเอเชียครั้งแรกของ Fly Youngdae Fall in Love Youngdae โดยจะจัดขึ้นในประเทศไทย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ต้นสังกัดชี้แจงว่า Fly Youngdae มีความหมายว่าคิมยองแดจะบินไปพบกับแฟนๆ ต่างประเทศด้วยความทะเยอทะยานที่สูงขึ้น เราได้เตรียมการจัดงานแฟนมิทติ้งในเอเชียเพื่อตอบแทนการสนับสนุนอันอบอุ่นจากแฟนๆ ของเรา โปรดให้การสนับสนุนเราด้วยนะครับ งานนี้แฟนๆ คนไหนที่เป็นแฟนคลับของคิมยองแดก็อย่าพลาดติดตามรายละเอียดกันนะ